อุ้ยเออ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  เออโอ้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  มาเฮ็ดคือกันแต่เนาะบัดนี้เออ เอออุ้ยเออ เสร็จเลยบัดที่นี่เอ้ยนี่ เป็นไงครับเป็นไง เออ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ คันแห้งค่ะ อาบน้ำแล้วกับมาทาแป้ง คันตัวบัดที่นี่เพิ่นเพิ่นอุ้ย ฟินมากเลยครับพ่อพูดอ่ะ ดูท่าผมซะก่อน พูด อุ้ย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  คันตูดกับคันครับ เออเออ เออ เออโอ้โหอยากโชว์ครับอยากโชว์ครับผมโอ้โห เออเออเออ ความพยายามเออเออ เออ เออเออพอละครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มจักหน่อยกับพ่อแล้ว อย่าห้ามผมพ่ออย่าห้ามผมครับอย่าห้ามผมห้ามทำไม ไปหาลูกพี่กันครับ ไปหาเฮียก่อนครับไปชวนเฮียไปจีบสาวก่อนเออเออ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออเออเออ หาแม่แป้งครับ
ไปมาเลยไปมาเลย
เออเอออ้วนอ่ะใส่เกียร์ถอยแล้วครับ เฮ้ย
พี่นิ่งนะพี่นิ่งนะพี่นะพี่นะพี่
เห็นอึ่งเผาบ่พี่ดาว พูดอ่ะโอ้โห คิดฮอดกันแต่เช้าเลยเนาะหมู่เจ้านี่เนาะพูดอ่ะ เออ
โอ้ยถึงคักเลย
อยู่สตึกตกแห้งจนว่า แต่ว่าตกบ่โดน
ไม่นาน
เบิ่ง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 อ้ายนี่เบิ่งอ้ายไอ้โชว์ยังให้เบิ่งนี่ เออ
ขึ้นมากันเลย มึง
แฝดต่างวัยโอ้โหแฝดคนละพ่อคนละแม่ครับ
นอนลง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 
เออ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  เออ
เอาจะจับ
เออจะเข็ดหยังนอมิ่งเนาะ
พี่ดาว
สินั่งกับว่านั่งเออ
นั่งลงแล้วก็เจ็บแล้ว นั่งเล่นนอนเล่นกับพี่ดาวเลย
นี่
โอ้ยเปียกคักเนาะ
เออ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 เอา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 
โอ้
เออเออ
ของ
ดุดกันแล้วบัดที่นี่ โอ้ เอา
โอ้ขาหลังดักนี่เนาะ
เออเออ อุ้ย
ไปเยี่ยมปากให้หนักนี่ เอ้ยอย่าเล่นสักไล่เปล่าอย่าสักไล่
<laughs> อย่าสักลายให้กันต่อเตี้ยอุ้ย
กันดีลูกเล่นกันดี นิ่งนอนลงลูกนอนลงนอนลง เพี้ยเพี้ยน้อง
อยู่มันบองนี้ละครับ
จับขาไปจับขาไปเหรอ จับขาไปจับขาไป เนี่ย
เออ เอาบอกให้มิ่งนั่งเบิ้งบัดนี้ มิ่งนั่งลงเบิ้งมิ่ง
โอ้สนใจ
อุ้ยเออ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  เออโอ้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  มาเฮ็ดคือกันแต่นอกบัดนี้เออ เออ
โอ้ยเป็นทหารพี่ดาวแล้วบัด
อุ้ย เอ้ยเออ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 
เนี่ยเราแม่งอยู่เราแม่งพี่ดาว
ฝนบ่ตกอึ่งออกเห็นบ่พี่ดาวเห็นอึ่งเผาบ่
ไปหาแม่แป้ง โอ้สักไล่สักไล่โอ้
<laughs>
ไปมาสักไล่น้องจับดึงหางไว้เออ
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ็ดผมนะหาแม่แป้งเด้ไปดูดนมแม่แป้งเด้ว่าซั่น
หาแม่แป้งไป โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาน้องไปหาแม่แป้ง
เออมามามิ่งมามิ่งมิ่งมาเลยมิ่งมิ่งมาเลยมิ่ง เออเออ มาเลยมิ่งมาเลย เออ เออเออเอาเลยมิ่งเอาเลยเออเออเป็นไงเป็นไง
เป็นจะไหนบ้านี่
อืม คุณ อ่ะกอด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  แม่แป้งกอดลาไว้แน่นี่
ลงอ่างพี่ดาวบ้านี่
เออมามาแม่อาบน้ำแล้วแล้วบัดนี้เร็ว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 เออเออเห็นว่านี่เห็นว่านี่เห็นว่านี่เห็นว่าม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 า
นี่
ดูดูเจ้าของเขาจะเป็นยังไงเออคืออย่าไปลงน้ำอย่าไปลงอ่างอ้ายเด้อว่าสั่น เออ เออเออ
ลงไปลงไปลงไป
เฮา สาขาจอบร้อยเฮา
ลงไปลงไปลงไป
เออลงเลยลงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลิกบ่พ่อมันเลิกบ่ครับ ลงไปเลยเออทดสอบก่อนทดสอบว่ามันลึกไหม
มีคนแอบมองด้วย มีคนแอบมองด้วย
ไปจะได้ทั้งนั้นโอ้โห เอาเลยมิ่งเอาเลย
เลยแม่ข้อหนึ่ง
นี่ดู ก่อนจะลงเพิ่นกัดลองเชิงก่อนพุ่น ทดสอบ เอ้ยเลิกบ่นอเลิกบ่นอกาลงบ่นอครับ นี่ คันใดลงแล้วสิขึ้นบ่นอวันนี้นอเอาลงมาลงมาลงมาเร็ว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 อุ้ยบ่กล้าลงเสย
มามา
บ่กล้าลงแม่ เออไปลงไปลูกหลานลงไป
นี่มา มาเลย
เออ มันบ่เลิกมันบ่พอลงได้บ่ลงได้ลงได้ เออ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  เรียบร้อย เสร็จเลยบัดที่นี่ นี่เป็นไงครับเป็นไง
ลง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 
เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ยว่า คึกละเด้อพี่น้องบัดที่นี่
ใจเลยวะ
ฮะไปจะได้ทั้งนั้นโอ้ยเอ้ยเอ้ยเฉยครับเฉยบ่สนใจดอกพี่ดาวมาเล่นชั่วมืออะไรมิ่ง โอ้ไปแล้วไปใส่กองดินอีกแล้วบัดที่นี่
นั่นนั่น
โอ้ย ใครล่ะรถสิบล้อโอ้บุญไปเปิดให้ขึ้นรถต่อบัดที่นี่ โอ้โห โอ้โห หยุด หยุด เออเออเออ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย
เคยลงหมดดิ เอ้ยพี่ดาว ลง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  ลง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  ลง
เออแม่เอิ้นแล้วเสร็จ เออเออ
แม่เอิ้น
แม่เอิ้นตีห้องเอิ้นแล้วพุ่น
ไปไปลงไปไป
ไปไป ไปเฮ้ยเฮ้ยแม่เอิ้นละครับอุ้ยแม่เอิ้นลาบ่ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยบ่ไป
มามามา
ปาด เอา
เอ้าเขาเอิ้นแม่เอิ้นผมเมื่อกี้
แม่มันห้องเออ
มิง
มิงเอ้ยมิง
บักมิง
<laughs>
ตอนแรกก็มิ่งกันดีนะมิ่งดี มิ่งลูก มิ่งลูกดิ
เออมีการเยาะเย้ยกันอีกคุณนะเฮ้ย
ผมไปเรียนมาแล้วผมไปเรียนมาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้เออเออเออ
มามาลูกมามามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้
มามา มามา
เออ
เร็วมามามา นี่มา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 เร็ว มาเอา
แล้วโลดละ แล้วโลดแล้วโลด
น้องมาหาแล้วนู่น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 
โอ้ผู้ใดมาหาน้ออยู่ทางพุ่นน้อ
นู่นนู่นนู่น
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม1ไลค์1แชร์ค่ะ
บอกขึ้นได้ไหม
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ
ไป
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มามา